สวัสดีจ้า มาพบกับแม่ปุ้ยสะใภ้ไทยแลนด์จ้า วันนี้แม่จะมาเล่าเรื่อง ส่วนตัวตัวเองนี่แหละค่ะ แม่เองเป็นคนลาว ได้แฟนเป็นคนไทย แล้วแม่ก็ได้มาอยู่กับพ่อ หนีตาม พูดง่ายๆก็คือ หนีตามผู้ชายนั่นแหละจ้ะ พ่อแม่ก็ไม่เห็นด้วย แม่ได้หนีตามผู้ชายไป ถามว่าพ่อแม่เสียใจไหม เสียใจมาก ทุกวันนี้แม่ก็คิดได้แล้ว ข้อหนึ่งเลย ทำไมพ่อแม่ถึงไม่อยากให้ได้แฟนไกลบ้าน กลัวเขาทำร้ายลูกตัวเองบ้าง กลัวแบบไปเอาผัวคนอื่นเหรอ ทำไมไม่มาหาแฟนทางบ้านเรา ทำไมต้องไปเอาคนไกลบ้านไกลเมือง ในความคิดของพ่อกับแม่ก็ต้องเป็นห่วงลูกเป็นเรื่องธรรมดา ในตัวแม่เอง แม่ก็คิดเช่นนั้น เพราะว่าตัวแม่เอง แม่ก็มีลูกสาว ทุกวันนี้แม่ก็คิดได้แล้ว เราไม่น่าทำอย่างนั้นเลย คิดไปมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เราก็ต้องสู้ต่อไปใช่ไหมคะ และทุกวันนี้แม่ก็อยู่กับพ่อได้ 16 ปีแล้ว ในสมัยนั้นแม่ก็ยังเด็กมาก อายุแค่ 15 ปี หนีตามผู้ชายในสมัยนั้น อายเขาไหมพ่อแม่ อายสิจ๊ะ พ่อแม่อายคนไม่รู้จะทำยังไงอะ แล้วทำไมตัวแม่เองถึงทำแบบนั้น ก็เป็นเด็กก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ทำไมคุยแค่เดือนเดียวตามไปอยู่กับเขาเลยเหรอ ก็ไม่ได้คิดอะไร ถามว่าแฟนแม่แก่กว่า 10 กว่าปี มาอยู่กับเขา พ่อแม่เราก็ต้องเป็นห่วงว่าเขามาหลอกลูกสาวเราไหม เขาจะรักลูกเราจริงไหม หรือไอ้คนนั้นมันมีลูกมีเมียอยู่แล้ว เขาจะมาหลอกลูกไหม ความคิดของพ่อแม่เขาก็ต้องคิดอย่างนั้นอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ แต่ตัวแม่เองเนี่ย แม่ยังเด็กมาก โดยที่ไม่ได้คิดอะไร เขามาคุยกับเรา เขาก็คงไม่มาหลอกอะไรในตัวเราหรอก เพราะว่าเรายังเด็ก แล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไร ด้านภาษาไทยแม่ก็ไม่ได้รู้เรื่องในสมัยนั้น ไม่รู้อะไรเลย พ่อพูดแม่ก็รู้เรื่องมั่ง ไม่รู้เรื่องมั่ง เขาจะพาไปไหนเราก็ไปตามเขามาเลย ก็คนเป็นเด็กก็ไม่รู้เรื่อง มีแฟนอายุมาก แล้วถามว่าทุกวันนี้พ่อเขาดีไหมดีมาก ไม่ให้แม่ทำงานเลยเลี้ยงลูกอยู่บ้านโน่นนอนอยู่โน่น มีลูก2 คนชาย1หญิง1แล้วปัจจุบันนี้ถามว่าแม่ทำอะไรอยู่ไม่ได้ทำนะ นอนอยู่บ้านเลี้ยงลูกเฉยๆได้ผัวแก่มันดีอย่างนี้แหละจ้ะทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปจ้า